สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านผม ใคร แบงค์ซ่าซ่าหนึ่งสองสาม มากับเซิร์ฟ Survival นะครับผม กับคุณแม็กครับผม คุณแม็กเข้ามาครับ อ่าตอนนี้แม็กเข้ามาครับผมนี่ครับ
เอ๊
อ๋อแม็กอยู่ไหนอ่ะแม็กอยู่ในบ้านครับผม อืม ผมแบบนั้นก็
เนี่ยนะกระดูกซอมบี้ไม่มี
ก็นั่งตกปลาไปวันๆอืม
ตายดิ
เมื่อวานตกได้ปลาแซลมอนด้วยนะครับผม
กระดูกหาย
เออ
มีดาบหายด้วยตาย
อ่าครับผม มันเสียงลมเลยแบบเปิดพัดลมอัดนะ มันร้อนจริงๆ
มีดาบหายที่ดูมีแต่ไม้
อ่า เอ้ยปลาไม่มาเลยอ่ะ อืม
เล่นฟองยัง
ยัง
เล่นฟองด้วย
พี่รู้พี่เคยตก
ฮะ
พี่เคยตก
มีมีอะไรบ้างฟองเหรอ
อืมฟองเข้ามาวุ๊บก็ดึงเลย
โอ้ขี้มูกโป่งมาเลย อืม ไปขุดต้นไม้ดีกว่า
ตอนนี้เราไฟจะไม่มีเราต้องไปที่อื่นซะแล้ว แม็กเอาอะไรแหละทำอะไร Enderman เนี่ยแม็ก
ฮะ
ทำอะไร Enderman เนี่ย
มาวัดตุย ไม่รู้ดิ
มันตามแม็กตลอดเลย
ดินดิดินกลายเป็นดินนวล ดินนวล
โอ้ย
ยาวจ้า
โอ้ยไข่พี่โตแล้วพี่โตแล้วแมงมุมมาขี่อะไรเนี่ย โอ้ โอ้ยกำกำกำ แต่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  แต่แต่ คุณแม็กไปไหนครับคุณแม็ก
ต้นไม้เอามา
วันนี้อาจจะไม่มีเสียงที่ผมเปิดเสียงให้ โอเคครับผม
เอนเดอร์เบล
โอ้โหก็ดังเลยครับผม นะ
ไม่ได้ไป
นี่ไงปลาแซลมอน
เอนเดอร์บีเอนเดอร์โบ
เนี่ยตัวเนี้ย
พี่แบงค์จะกินตัวพองนะพี่แบงค์ เรียกว่าปลาปลากระเป้าจะกินนะ
รู้
เป็นไงบ้างกินแล้ว
มันจะพองทีม
นี่มันอะไรเกิน
โอ้ยไม่เคยกินอ่ะปลาเป้า เคยกินปลาแซลมอนปลาแซลมอนเนี่ยปลาแซลมอนอ้าว
เคยกินปลากระเป้าโคตรมึนเลย มันไม่เคยไม่เติม
อืม
ไม่ได้ยินเสียง
อืมอืมอืม
โอ้โหไม้เนี่ย
แม็กไปขี่เรือกันแม็ก พอพี่ไปตกปลาหน่อย
กี่เลย
อืม
หนึ่ง แล้วก็สองอันไม้สองอัน แล้วก็
อืม
ครับ
ครับ อืม เออ
ชีสแอปเปิลแอปเปิลอีกแล้ว
เฮ้ยอันหนึ่งได้แล้วกว่าจะได้มืด
ตกตก creeper ไหม
พอดีเลยครับผม
ตก creeper ไหม
เปิดอะไรไปแล้วนอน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 
โอ้ว้าวอ่ำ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 เฮ้ยนอนไม่ได้
นอนไม่ได้ทำไม ไม่ เผาปลาก่อน อืมปลาแซลมอนห้ามกินปลาไปจะตกยายนี่ รอแล้วมันตึกแล้วไปเอาแกะมาเลยเนี่ย
นอนเลย
มันนอนอะไรบนเนี้ย
ดีนี้เดี๋ยวโอด
อาบน้ำก่อนเมื่อคืนยังไม่อาบน้ำเหม็นตูดชิบหายเลยครับผม
เดี๋ยวส้วมล่ะ
โอ้ จะเบียดเบียดกันทำไมล่ะเว้ย เออนะ
นี่ เน่เน่
ผม
เนื้อย่างโปรดของฉันดีว่ะ
มีใคร หากัน
อุ้ย นี่
คลิปนี้อาจจะสิบนาทีครับผมแม็กพาไปขี่เรือมาเจอกันจิกกัน เรามาเจอกันจิกกัน เอ้ยมีชื่อสองอันแล้วแม็ก ไปทำเบ็ดไทยแม็ก ทำเบ็ดมาตกปลา
บึ้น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 
มันบุงมาปื้น แม็กพี่คาเบ็ดให้แล้วนะ
อืม
ในในเนี่ยเอาไปดิแม็กคาเบ็ดให้แล้ว
อืม อืม
แม็กไปดิแม็ก
เอ๊ะ
ในกองคลองอะไปขี่เรือตกเบ็ด
รอด้วย
อืมไปเรือพี่นู่น ไปทางไกลเลย พี่ปลาหมึก ตกปลาหมึกดีกว่า โอ้ยมืดตึ๊ด
มืดอะไรตอนเช้า ไก่เลย
มาตกปลาดีกว่า น้ำลึกนี่ปลายิ่งเยอะครับผมอืม
ปลายิ่งเยอะปลาก็ยิ่งตาย
อืมอืมอืม แม็กไหนอะคุณแม็กเอาเดี๋ยวดิ ชักช้าแล้วคุณแม็ก
มาเลยจี อ้าวเมนู
ดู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 อ่า skin ผมเป็นนี้ครับผมเอ๊สุดยอดเอ้ยมันหันไปรอบๆอ่ะ เอออันนี้อ่านี่ครับผมสุดยอดอ่ะ
ตกปลาปิ้วอ่ะ ปิ้ว
แม็กตกน้ำลึกนู่น
ป๊อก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  ปลาหาย เบ็ดหาย ไปไปไม่ได้
ตามมาแม็ก ไปตรงนี้ตามมา เอาไว้ชน
มันอยู่ทางหนู
ตามมา
ป้า ป้า
เดี๋ยวบอกให้ตรงไหนนะตรงไหนปลาเยอะ
ป้าป้า เย้ตกได้แล้ว
รู้เร็วๆตามมา
มันเป็นพี่เบงอะ
โอ้ยชนเอ้ยพวกพี่
ตก อู้
อ่าสุดยอด
ยอด
แล้วตกอะไรพี่เนี่ยเว้ย
อะไร
เก็บก้อนเก็บก่อนเออ มาบักแล้ว ตกตกตกดิ อ่าตกทีเดียวพี่เธอด้วย
อืม
อืม
มันจะกินก็ไข่
เออเออยอม เอิงเอิง
เอาว่านอนดีกว่า วิ่งดีนะ
นะหนึ่งนะพี่ไปตกตรงนู้นแม็กตามมา ขึ้นมาขึ้นมา
โอ้ย ขึ้นไปขึ้นมา
ขึ้นมาสิเออ
ตก
อืม
นี่ เบ็ดเบ็ดเบ็ดอยู่ทางนั้น อุ้ยอินเตอร์อินเตอร์เบล อินคอร์
อื
ไปได้
ม แม็กก่อนเนี่ย ตกอืม
ตกที่ไหนดีอะ
ลงพี่น้องตกตรงเนี้ยตกตามพี่เลยกัน อืมพายโตเร็วจัง
ตกทางนี้
อืม
ไกลกว่าเห็น
ตรง
อาจจะมองไม่เห็นหรอก
ไม่แล้ว
พี่เป็นนั่นแหละ พี่ฟองยังล่ะ
เดี๋ยวมีเสียงหมู
มัน
เสียงอะไรวะไม่ตกปลาทาง
นกหัว
มันตกไกลๆอย่างนี้ได้ปลาหนู
ตัวอยู่นิ่งๆน่ะตัว เล่นไก่ เบื่อไก่เลย เตะพังกันแล้วกินไก่แม่งเลย จะทำมากินไก่ เนี่ย อืมอร่อย ตกปลาก็ดีกว่า
creeper มา
แอปเปิ้ล
creeper ไม่ใครกินพี่เลยแม็ก
นี่กินมาเร็ว
ตก creeper ดีกว่า
ขอก่อน
creeper จะมาค่ะ
มาฆ่าเราเนี่ย
เออ ว้าวแม่นด้วย
ยิงต่อ
อุ้ย วิ่ง
วิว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  ว้ายได้แล้ว เอาไป เดี๋ยว ไม่มีวันตายเลยดิเบอร์
อ้าว
ไว้ไว้ไว้เอาไว้เอาไว้เอาไว้ เอาไว้
บึ้มน้ำพี่น้องบึ้มน้ำไม่เป็นไร อ้าวตาย
นี่ไม่ตายอ่ะ
ตกปลาต่อตกปลาต่อ เออมา
นี่ไงได้แล้ว
เออได้ปลา แล้ว
ได้ไก่เดี๋ยวไก่ไก่นะ
โอ้
ได้แล้วได้แล้ว
ได้ปลา
นี่เขา
อะไรอ่ะ
เองเอง
ได้ เพิ่ม
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วเย้
เสียงอะไรฟิชฟิชฟิชเสียงมันเสียงกูเลย
ได้แล้ว
พี่ตกไกลเอง หลบ อ่ามาแล้วดึง
แล้วก็
เออแม็กแม็กลบแม็กลบแม็กลบลบพี่ตกอยู่พี่ตกอยู่ อืม เอาเลยนี่นี่นี่ นี่ ลบลบดึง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 
เนี่ยตกแล้ว
มันหนีตลอดเลย หนีเลย อืม
ตกไข่
แม็กกลับไปที่เดิมไปตรงนี้ปลาน้อยจัด
อืม หรือว่าช่วยกันตกไม่ต้องตกที่นี่หรอก
ปลาตามมา
พี่แบงค์ก็หยุดนะ
โอ้ยเรือพัง
นี่เป็นคนขับให้ ขึ้น ไป
ยังไม่ขึ้นเออมาละ
ใครขึ้นวะ
โอ้ยจอมบุ๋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 ม มาไป
ไปยัง
ไปเลย
ไปเลยอันเนี้ย
เออกลับบ้านกลับบ้าน
ยาฮู อ้าว
เรือมันช้าว่ายน้ำอย่างเร็วอีก
โอ้ แค่มอนิ่ง
ขอจบคลิปแค่นี้ครับขอบคุณครับ
ว้าว